ใน part ที่แล้วครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำเซอร์ไพรส์ครับโดยการเซ็นอารอน วานบิสซาก้าเข้ามานะครับผมซึ่งเราก็กำลังงงอยู่ว่า เขาเนี่ยเอาเข้ามาแทนทางด้านของคีรันทิปเปียร์เหรอแต่ว่า type ของบิสซาก้าเนี่ยคนละโยชน์กับทิปเปียร์เลยนะ แต่โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยว part นี้เนี่ยเรามารอลุ้นกันต่อครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะปิดดีลใครเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงคาบเกี่ยววันสุดท้ายของตลาดนักเตะครับและในวันสุดท้ายของการซื้อขายตลาดนักเตะรอบแรกเนี่ยเราจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้2เกมที่ผ่านมานะครับผมเราชนะได้2เกมรวดยิงไป8ประตูนะครับผมและก็รั้งอันดับที่1ของตาราง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมนิวคาสเซิลเล่นไป2เกมครับชนะ2เกมรวดยิงไป8ครับรั้งอันดับที่1ของตารางนะครับผมบอกเลยว่า2เกมที่ผ่านมาเอราวัณช่วยทีมและก็สร้างสรรค์ผลงานไว้ค่อนข้างดีมากๆครับทุกคนและเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับในช่วงสุดท้ายของการซื้อขายในฤดูกาลนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับจะได้เพิ่มไหมหรือว่าจะเสียออกหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10% แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน QR Code หรือว่า add ไลน์ที่ @tube360 ได้เลย เอาละครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะปิดตลาดนักเตะนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกับเวสต์แฮมกันก่อนแล้วกันเพราะอยู่ในช่วงวันสุดท้ายพอดีนะครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเซตผู้เล่นตัวจริงเช่นเดิมนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนในตำแหน่งแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าจะมาเล่นร่วมกับเอราวันกานิเยซึ่งเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะมีความเข้าขารู้ใจกันมากแค่ไหน เอาละครับผมเกมที่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับจะต้องบุกไปที่เวสต์แฮมครับหรือว่าลอนดอนสเตเดียมครับวันนี้ก็มาดูครับว่าจะสามารถเก็บ3คะแนนได้อีก1เกมหรือเปล่าครับถ้าเกิดชนะเกมนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ perfect ของนิวคาสเซิลเลยนะ เอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งนิวคาสเซิลผู้มาเยือนครับ วันนี้บุกมาเยือนที่ลอนดอนสเตเดียมลุ้นชนะ3เกมรวดครับทุกคน บูโน่ กิมาไรส์กอร์ดอนกดซ้ายดื้อๆจังหวะนี้แล้วแม่ยังแน่นอยู่กับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับใช่ครับแม่โดนบีบประกบแบบดุๆเลย มาสวยๆจังหวะนี้เลยเอราวันติดเครื่องไปแล้วหลุดขึ้นมาด้านในหักย้อนกลับมาตรงกลางแล้วก็โดนยิงติดบล็อกโอ้โห เปิดมาสวยมากครับจังหวะนี้ cut back มาดีจัดๆแต่ว่าแล้วโปรนิวคาสเซิลมาชุดใหญ่อีกแล้วครับมาถึงครอบครองบอลแบบเอาเรื่องมากแล้วปาดออกขวาไปสวยๆจังหวะนี้เราขอมาพิสกาอ้อมมา เอราวันดึงเข้าซ้าย ดึงเข้าซ้ายแล้วโดนบีบเร็วเอราวันยังเอาตัวรอดมาได้แล้ว คืนกลับไปตรงกลางยกไปด้านข้างจังหวะนี้ปาดต่อไปที่แคสเวลคอเน่ฝากมาฟาบินชาแล้วแก้มาเอาโต้กลับที่เอราวันแล้วตัวนี้เอราวันติดเครื่องเอราวันดึงเข้าด้านในเอราวันฝากให้อีซักโอ้โหแต่ว่าแหม่มันคนละช่องครับน่าเสียดายคือขึ้นมาดีแล้วครับ speed ความเร็วใช้ได้บังคูดูดฝากเข้ามาด้านในคอเน่ยิงขวาแล้วโอ้โหเสาไปกินแรกเกือบจะโดนประเด็นศึกเหมือนกันนะทางด้านของเวสต์แฮมมาดีมากๆครับนิวคาสเซิลเกือบไปอะไรครับตั้งกันที่เวสต์แฮมครึ่งหลังอู้ดูใช้ได้ครับเวสต์แฮมครึ่งหลังมาคึกคักฝากมาตามช่องแดนนี่อิงแดนนี่อิงสุดท้ายโอ้ยิงไม่ได้และโตกลับครับโจลินตันแต่ว่ากอร์ดอนไม่ได้ส่งครับฝากมาที่โจลินตันคืนกลับมาที่ออตาร่า จังหวะนี้อีซักฝากไม้ไม่ฝากยิงไกลซะเลยแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหยังรับได้ไม่ยากครับผู้รักษาประตูของเวสต์แฮม อะไรครับเตะมุมตรงนี้ของเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับ เปิดครอสเข้ามาตรงกลางขึ้นมองอาวาเรสูดิโป๊ปโอ้โหเกือบไป แม่บอกเลยครับว่าครึ่งหลัง เกมมันเริ่มเปิดครับเวสต์แฮมมาแบบชุดใหญ่เลย แต่ดีอิงครับมาต่อเนื่องครับเวสต์แฮม แล้วเข้ามาด้านในสุดท้ายเคลียร์มาสวยเอราวันเก็บได้เอราวันดึงจังหวะฝากเข้าด้านในไปครับมาที่คามาวิงกาแล้วช่องนี้มาสวยที่อเล็กซานเดอร์อีซักหลุดขึ้นมาอีซักฝากเข้ามาที่เอราวันเข้าซ้ายปั่นจังหวะนี้โอ้โหมันเลยข้ามคานไป โอ้โห ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้น่าจะออกไปไม่ไกลเท่าไหร่ครับโอ้โห มาที่วิสก้าครับ เปิดให้เราไม่ได้ฝากเข้าไปตรงกลางที่บูโน่กิมาไรส์ โจลินตัน ฝากมาสวยช่องนี้ขอแล้วหลุดขึ้นมาเอราวันเข้ามาจังหวะนี้กดแล้วก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหหลุดกับดัก ของกองหลัง เวสต์แฮมมาได้แบบโอ้โหเหลือจะเชื่อครับลูกนี้ อู้แล้วกดแบบเอาตายแล้วโอ้โหช่องนี้วิ่งมาสวยมากๆครับแล้วหลุดมาเลย เงยหน้ามองแล้วยิงแบบแสกหน้าแล้วลูกนี้แม่เอาชัวร์เลยครับ กดแบบไม่มีมิตรภาพในเกมแล้วบอกเลยโอ้โห หลังจากที่มีโอกาสสวนมาหลายๆ ครั้งครับยังยิงไม่เข้าจังหวะนี้เนี่ยหลุดกับดัก มาได้แล้วก็สามารถจะยิงเป็นประตูขึ้นนำให้กับนิวคาสเซิลได้เลยครับทางด้านของเอราวัน การ์นิเย่ แล้วดูครับมาแล้วจังหวะนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดฝากมาตามช่องแล้วคูดูดเข้ามาอิงยิงขวาโอ้โหนิกโป๊ปอีกแล้ว บูโนกิมไรส์ฝากปลายช่องนี้แล้วสวนกลับครับด้านหน้าลิซเดอร์อิซักเราวิ่งประคองอยู่ด้านในอีซักไปเองครับจังหวะนี้อีซักจะเล่นอย่างไรเราเข้าด้านในเราขออีซักกระดกเข้ามาเอราวันเข้าซ้ายเลยเอราวันจังหวะนี้ยิงโอ้โหติดบล็อกอีกเอราวันดึงเข้ามาตรงนี้ยิงกดแล้วก็โอ้โหถากเสาไปโอ้ยเนี่ยจังหวะสวนตรงนี้ครับโอ้โหอีซักเปิดมาดีมากพักอกแล้วเราตัดเข้าซ้ายแบบหลบสวยมากทุกคนอู้ตรงนี้เปิดกว้างมากนะยิงก็ เรากะเรียดๆนะไม่ได้กะยิงแรงโอ้ลูกนี้ก็เลยไม่ผ่านและยังไปเก็บจังหวะ2มาให้กิมาไรได้จังหวะนี้ก็กดเต็มข้อแล้วบอลมันปิ้นถากเสาไปโอ้โห 2-0 ไม่ได้ครับแล้วทด4นาทีตอนนี้เหลือแค่1ครับแล้วฟาบินชาโอ้โหแย่มาได้ปั๊มกันแล้วจังหวะนี้ฝากมาสวยหมดเวลาจนได้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับนิวคาสเซิล ในเดือนแรกครับเก็บ9แต้มเต็มครับโดยการชนะทั้ง วูฟแฮมตันครับไบรตันแล้วก็จบด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับโอ้โหแล้ววันนี้เป็นประตูของเอราวัณอีกแล้วเป็นทีมถือว่าเป็นนักเตะที่โอ้โหสามารถชี้ชะตาให้กับทีมได้แล้วหลังจากเพิ่งย้ายมานะครับนี่คือเกมที่3มาเป็นทางการและวันนี้นะ match rating ที่ 9.2 โอกาสยิง2ครั้งเข้ากรอบแล้วเป็น1ประตูไปเลย และก็ได้ Man of the Match ไปอีก1เกมครับสำหรับทางด้านของเอราวัณนะ คือเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยอึดอัดนะทุกคนเพราะว่าคือในครึ่งแรกอ่ะเวสต์แฮมคือตั้งรับเลยครับครึ่งหลังเนี่ยเปิดหน้าแรกกันทั้งคู่แต่ว่าแม่ผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยได้จังหวะประตูชัยจากการวิ่งเรียกว่าฉีกลายของเอราวัณครับสุดท้ายได้ประตูขึ้นนำมาแล้วก็จบลงที่ 1-0 เราเป็น Man of the Match ครับเอาละครับตอนนี้มีข่าวลือซื้อขายกันอย่างหนาหูแบบเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าทีมนิวคาสเซิลยังคงเงียบๆนะเดี๋ยวเราเข้าช่วง1ชั่วโมงสุดท้ายครับทุกคนและก็ปิดตลาดเรียบร้อยนะครับเท่าที่เห็นนะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเช็คกันหลังจากปิดตลาดแล้วกันนะเช็คเพิ่มกันหน่อยตอนนี้ squad ยังเป็น 40 คนเช่นเดิมนะครับผมในส่วนของแบ็กซ้ายยังเหมือนเดิมเซตเซนเตอร์ยังเท่าเดิมนะครับผมและก็เซตแบ็กขวาไม่ได้มีการเซ็นอเล็กซานเดอร์บาร์เข้ามานะครับเป็นด้านของวิสก้ายังคงมีเหมือนเดิมนะครับ เซตเกมตรงกลางครับก็จะมี CM นะครับผมชุดเดิมนะครับผมไม่ได้มีเข้าและก็ไม่ได้มีออกนะเซตปีกยังคงเป็นเซตเดิมครับทุกคนแล้วก็ในส่วนกองหน้าก็ยังเป็น2กองหน้าเดิมอย่างโอเรวัตกินและก็อเล็กซานเดอร์อีซักนั่นเองเอาล่ะผมว่านิวคาสเซิลอาจจะพอใจนะเอ็ดดี้ฮาวอาจจะพอใจใน squad ชุดนี้ซึ่งเอาจริงผมก็พอใจใน squad ชุดนี้นะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างดูดีแล้วนะเอาละครับล่าสุดนะครับผมเอราวันก็ติด shortlist นะครับผมเดือนสิงหาคมครับเป็นเดือนแรกครับของการเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเอราวันติดผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยครับ เป็นในด้านของเควินเดอบอยฟาเบียนชาแล้วก็เปโดเนโต้ครับรวมถึงเอราวันเป็น4คนที่มีโอกาสจะได้รับ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับผมในเดือนแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับผมเอาละครับเกม matchday วันนี้ครับเป็นการเปิดบ้านเซนต์เจมส์พาร์คเจอกับสเปอร์นะครับอันดับที่ 11 ของตารางวันนี้ชุดเดิมครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็วิสก้าได้ลงในตำแหน่งแบ็คขวานะครับเช่นเดิมนั่นเองครับผม เอาละครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่นิวคาสเซิลออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีนะครับ และก็ชุดเกมรุกทั้งหมดฟอร์มดีมากๆวันนี้กลับมาเล่นที่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คอีกหนึ่งครั้งครับ กับการเจอทีมใหญ่อย่างสเปอร์วันนี้ความคาดหวัง 7.5 เรตติ้ง cross บอลสำเร็จ 25% ครับโอ้โหวันนี้เราเน้น cross นะครองบอลให้ได้มากกว่าถึง 60% ครับอะไรครับผมชุดวันนี้เนี่ยอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนิดนึงครับเพราะว่าสเปอร์กับนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเป็นทีมขาวดำคล้ายๆกันทุกคนอาจจะดูยากนิดนึงขออภัยด้วยครับและเกมเริ่มมาที่ฝั่งของสเปอร์ผู้มาเยือนครับแมดิสันอ้าวเจอแย่งและเอราวันเก็บได้เอราวันจี้เข้าด้านในเอราวันจังหวะนี้ไปไม่ได้วนเข้าด้านในส่งต่อที่โจลินตัน โจลินตันฝากมาอีกสักฝากมาจังหวะนี้เอราวันกดขวาแล้วโอ้โห แม่ไปอยู่ซ้ายก็ยิงขวาได้เหมือนกันแล้วเอราวัน การ์นิเยและจังหวะนี้ขอสั้นๆเป็นลูกสูตรอีกแล้วเงยหน้ามองเสาสองมีรออยู่แล้วบอกโอ้โหบอลทะลักเอาโอ้โหเกือบดี มาที่โจลินตันจังหวะนี้แล้วหักคอมาจังหวะนี้แอนโทนีโอ้โหปั๊มกับวิคาริโอโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน เอราวันเลือกขวาไปที่วาบิสกาแล้วหักมาสวยๆเอราวันลุยขึ้นมาย้อนกลับไปตรงกลางโอ้โหยังไม่ผ่านมาชินี่ แม่ต่อกันมาสวยมากจากกาบขวาสุดท้ายไปตันตรงมันชีนี่เลยครับโจลินตันฝากมาตามช่องจังหวะนี้แล้วเราขอด้านหน้าหลุดขึ้นมาเอราวันหักเข้าเท้าขวาต้องยิงแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยไปโอ้เสาไปกินอีก โอ้โหพลิกมาเล่นเท้าขวา ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแต่ว่ายังเป็นเสาที่ช่วยไว้ครับครึ่งแรกกำลังจะหมดครับ1 นาทีครับจังหวะนี้สเปอร์ออกซ้ายมาสวยๆแล้วมาถึงซอนหนึ่งวิน สอนเจอกับวันบิสฝากเข้ามาไม่ได้สั้นเข้าขวายิงติดซาแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับจังหวะนี้โอ้โห เป็น 0-0 ในครึ่งแรกอีกแล้วครับ เอาละครับครึ่งแรกสเปอร์มีโอกาสน้อยมากๆครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยโอกาสเยอะมากทุกคนแต่ว่ายังไม่เป็นประตูนะฮะ โจนาธานเดวิดครับของสเปอร์ แล้วขึ้นมาเจอจิ้มเลยจังหวะนี้มาที่คามาวิงก้า เคาะมาสวยครับอีซักแล้วเราขอช่องนี้ปั่นออกมาสวยๆมาที่เอราวันดึงเข้าเท้าซ้ายข้างถนัดเอราวันจังหวะนี้มาแล้วซ้ายปั่นติดบล็อกโอ้โห มาได้เรื่อยๆแมดดิสันเงยหน้ามองในกรอบเขตโทษมีเพื่อนอยู่แล้วฝากมาสวยเดวิดยิงขวาโอ้โหเขาก็ยิงไม่คมเหมือนกันนะ แล้วอามิรอนลงมาแทนกอร์ดอนวันนี้กอร์ดอนก็เงียบจริงๆนะและอามิรอนเนี่ยต้องไปเล่นฝั่งซ้ายครับโอ้โหถือว่าเราก็ยังยึดฝั่งขวาอยู่ครับเอราวันหมุนยังไม่ได้เอราวันฝากเข้าไปด้านเอาโอ้โหโดนเข้าหนักจังหวะนี้โอ้โหมีอาการบาดเจ็บขึ้นเลยโอ้เหลือเชื่อ โอ้โหโดนเข้าจากซอนหนึ่งมินครับอาจจะเป็นหัวเข่าปะทะหัวเข่าหรือเปล่าครับ อู้ดูจังหวะนี้ ขาพับไปเลยอะโอ้โห แม่ไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยด้วยครับแต่ดูเหมือนจะวิ่งขยกขยเยกได้แล้วนะอาจจะไม่ได้เจ็บมากครับทางด้านเอราวัณมาที่ซาเวียแล้วแกมาได้สวยจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์อิซักฝากมาที่เอราวัณแต่ว่ามัน sprint ได้ไม่เต็ม speed เอราวัณหยอดเข้ามาด้านในที่อิซักแล้วอิซักกดขวาเต็มข้อเรียบร้อยไปเลยโอ้โห ความคมของอิซักเหลือกินจริงๆครับ และเอราวัณเนี่ยเจ็บไปด้วยครับเราอาจจะต้อง ออกไปพักหรือเปล่าทรงนี้ครับหรือว่าจะลองฝืนเล่นต่ออีกสักนิดหนึ่งฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เปิด assist เพิ่มอีกหนึ่งครับทุกคนจังหวะเนี้ยคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคือด้วยความที่เราเจ็บครับทุกคนเรา sprint ได้ไม่เร็วครับจังหวะทะยานเข้าไปเล่นเองเนี่ยลำบากเราเลยต้องส่งให้อีซักซึ่งอีซักนี่แกยิงได้คมกริบเอามากๆเลยครับเป็น1-0ขึ้นนำไปเลย แล้วโอ้โหล่าสุดเหมือนกับว่า เอราวัณจะจับที่น่องเลยครับ เหมือนจะเจ็บจริงๆนะต้นขาอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหดูครับ เอราวัณจับต้นขานะครับอีกสักประมาณ5นาทีแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่ดีขึ้นเราจะเปลี่ยนตัวออกนะครับประมาณสัก70กว่านาที บูโน่กิมาไรส์ฝากมาแล้วมาวิงก้ามาที่เอราวัณดึงจังหวะและเอราวัณไปและเอราวัณจังหวะนี้โอ้โหโดนเข้าด้านหลังจานโอ้โหต้องฟาวแล้วครับโอ้โห แทบจะอุ้มนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับเอราวัณโดนถอดออกไปแล้วนะครับเกิดจากอาการบาดเจ็บที่อย่าฝืนดีกว่าโอเรวัตกิน ลงมาเล่นแทนครับวันนี้เราทำ 8.0 เรตติ้ง 1 แอสซิสต์ไม่ได้มีประตูเพิ่มนะครับแต่ว่ามีส่วนช่วยในเกมเยอะมากๆครับเอาละครับผมลุ้นต่อให้จบครับทุกคนอีกราวๆ15 นาทีอีซักครับกับอเมรอนมายืนจังหวะนี้จะเป็นอีซักวิ่งเข้ามาปั่นแล้วก็ชนคานโอ้โห แม่นอกจากจะจบสกอร์ได้คมฟรีคิกก็ถือว่าทำเกือบดีนะครับ ครับเคลียร์ออกมาเอาสเปอร์เคลียร์มาแม่นซะด้วยครับด้านหน้ามี3ซอนฉีกไปซ้ายให้ได้ไหมให้ไม่ได้ครับเมดิสันมาคนเดียวเมดิสันเงยหน้ามาที่ซอนสับขาสุดท้ายซอนพลิกแล้วซอนก็เสาแล้วโอ้โหซอนหนึ่งมิลลูกนี้ แม่ต้องชมความยอดเยี่ยมของซอนหนึ่งมิลเลยครับ อันนี้ต้องให้เครดิตซอนเลยครับเพราะว่าโอ้โห ตัวต่อตัวกับกองหลัง น่าจะเป็นฟาเบียนชาครับทุกคนซึ่งฟาเบียนชาเขาโดนใบเหลืองไปแล้วทุกคนมันไม่สามารถที่จะแหย่จะอะไรได้แล้วนะ แล้วซอนคมเหลือเกิน กลายเป็นว่า1-1ไปเลยครับเกมนี้ โอกาสสุดท้ายของสเปอร์ครับเตะมุมตรงนี้อันตรายมากครับ เปิดครอสเข้ามาตรงกลางโล่งๆมงปั๊บออกไปแล้วอีกทีเคลียร์ออกมาสุดท้ายหมดเวลาเป็น1แต้มแบ่งกันไป เอาเลยครับผมก็แอบเสียดายเอราวัณอยู่ไม่ครบเวลาและพิษสงในเกมรุกก็หายไปเยอะครับแต่ว่า ก็ยังดีที่ได้1แต้มจากทีมระดับสเปอร์นะทุกคนถึงแม้เขาจะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่านักเตะของเขาก็ถือว่าระดับน่ากลัวหลายๆคนนะส่วนวันนี้เนี่ย แหมนิวคาสเซิลก็ทำแต้มหล่นไปนะครับแทนที่จะได้3แต้มเหลือเพียงแค่1แต้มเท่านั้น เอาละครับเอราวัณก็นั่งเซ็งแล้วคือวันนี้เล่นได้ดีมีโอกาสเยอะครับสร้างสรรค์เกมได้มันเลยครับแต่ว่าตัวเองไปเจ็บครับทุกคนและจำเป็นต้องถูกเปลี่ยนออกสุดท้ายนะครับ ทีมได้เพียงแค่1แต้มไป และล่าสุดนะครับเดี๋ยวก่อนนะ match fit in 83 day โอ้ย โอ้โหเอราวัณนิ้วเท้าหักครับทุกคนถึงว่าแล้วทำไมมันเจ็บแล้วมันเจ็บแบบไม่หายด้วยนะในเกมเพราะว่านิ้วเท้ามันหักโอ้โหแล้ว3เดือนพัก3เดือนครับเอราวัณ การ์นิเยฟอร์มกำลังมาโดนสกัดดาวรุ่งจากการบาดเจ็บอีกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเราได้เล่นฟุตบอลยุโรปด้วยนะแต่ว่าเป็นถ้วยเล็กสุดอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ากลุ่มของเรามีใครกันบ้างคอนเฟอเรนซ์ลีกครับกลุ่มของเรามีทับซันสปอร์ครับมีทางด้านของนอร์เยลันนะครับแล้วก็เซนต์แพทนะครับ3ทีมนี้เอาจริงๆผม รู้จักนอร์เยลันกับทานสปอร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกังวลก็คือเราต้องนับดูก่อนครับเราเริ่มเจ็บวันที่9นะครับ และเราก็จะกลับมาอีกทีนะครับผมในเดือนนี้เลยครับผมวันที่9ช่วง Boxing Day ครับเดือนธันวาคมครับโอ้โหน่าจะกลับมาทันเกมกับแมนยูเต็ดเชลซีแล้วก็แมนซิตี้โอ้โห กลับมาปุ๊บก็เจอของแข็งซะเลยแต่เอาเป็นว่าระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเอาใจช่วยลุ้นทีมนะครับยาวๆกับการที่เสียเอราวัณไป3เดือนทีมจะเป๋หรือเปล่าทุกคนตอนนี้ยังอยู่อันดับที่2ตารางนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเดือนต่อเดือนต่อจากนี้เนี่ยทีมนิวคาสเซิลเป็นอย่างไรครับ